Pananchita แบรนด์ชั้นนำสำหรับคนไทย เปิดฟลอร์ต้อนรับเหล่าตัวแทน เพื่อร่วมฉลองครบรอบ หก ปี Pananchita celebrating sixth anniversary and New Product Launching โดยบอสสาวคนเก่งหน่อย ปนันชิตา ที่มาพร้อมกับพรีเซนเตอร์ซุปตาร์อย่าง อั้ม พัชราภา และ เอ ศุภชัย รวมไปถึงการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่อย่าง เป้ย ปานวาด พร้อมมินิคอนเสิร์ตจากอิงฟ้า วราหะ อุ้ม ทวีพร จากเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ และพ่อบีม กวี ที่พาน้องพีน้องที มาร่วมปาร์ตี้ส่งต่อความสุข พร้อมก้าวสู่ปีที่ เจ็ด ไปพร้อมๆกันค่ะ
ก็วันนี้เรามาฉลอง หก ปีอะนะคะ แล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ เจ็ด ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็น พี่อ้ำพี่เอ พี่ธัญญา พี่อ้น พี่เอก พี่เป๊กนะคะ แล้วก็พี่เป้ย คือพี่ๆทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของ Pananchita ค่ะ ที่แบบทำให้เราได้แบบมั่นคงมาถึงวันนี้ โอ้ต้องบอกว่าประทับใจลูกค้านะคะที่ให้การตอบรับแล้วก็สนับสนุนเราในทุกๆผลิตภัณฑ์เลย เราก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดยิ่งๆขึ้นไปค่ะ น่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวแล้วค่ะ แล้วกำลังจะเปิดใหม่อีกประมาณ เจ็ด ตัวเลยค่ะ ก็ การตลาดเหรอ เราก็แบบ
ดูอย่างต่อเนื่องจะมีซุปซุปตาตัวแม่มาเป็นพรีเซนเตอร์เหมือนเดิม่
ลุยก็ลุยแบบ ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะหน่อยก็ฝากแบรนด์ Pananchita ไว้ในอ้อมใจของคนไทยด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ มีคุณภาพของไทยมีอยู่จริงค่ะ